สวัสดีครับผมอันนี้เราก็มาลองดูกันนะครับว่านะครับวิธีการคิดเหล็กสมมติผมมีวิธีการคิดเหล็กเสาที่ไม่เหมือนใครนะครับก็อาจจะต้อง ดูว่าเราคิดแบบไหนนะครับลองไปดูนะครับวิธีการคิดของผมนะครับก็คือนำไปเหล็กนี่เราเอาเหล็กต่อหม้อก่อนนะครับสมมุติเอาเหล็กเสาชั้นหนึ่งดีกว่าชั้นหนึ่งดีกว่ามีทั้งหมดเหล็กทั้งหมดเหล็ก12แล้วก็ตัวเหล็กปอกนะครับเหล็กปอกก็จะเป็นตัว6 มิลผมเอา6 มิลนะครับ6 มิลก๊อปปี้วางเลยปั๊บนี่นะปั๊บผมใส่ไปเลยครับน้ำหนักเท่าไหร่ครับ 0.22 0.222 นะครับน้ำหนัก สมมติมีคานมีเสาเนี่ย ยาวรวมนะประมาณ10ต้นนะต้นละ3เมตร3เมตรก็30นะครับ30มีเหล็กล้วงไหมผมก็30ผม30ผมก็ใส่30นะ3 30แต่ว่าเผื่อสัก 10% เพราะว่าเหล็กล้วงนะครับ เผื่อก็คูณด้วย 1.1 คูณด้วย 1.1 ก็เป็น33 เมตรนะครับก็ได้ความยาวของเสาแล้วนะเมื่อได้ความยาวของเสาแล้วเนี่ย ต่อไปนะครับ เราก็มาดูว่า ไปดูจำนวนเหล็กปลอกมีกี่เส้นครับ1ใช่ไหมครับจำนวนเหล็กปลอกมีกี่เส้นจำนวนปลอกนะครับเราดูว่าแอดเท่าไหร่ครับแอด15เราเอานี่เลยครับปั๊บนี่เนี่ยคูณแล้วก็ความยาวแล้วก็หารด้วยครับหารด้วย 0.15 นะครับเราจะได้ปลอกแล้วครับนี่ทั้งหมดทั้งโครงการทั้งเลยทั้งเสาทั้งหมด33 เมตรเนี่ยนะเสา C1 เนี่ยมันจะได้ปลอกอยู่ประมาณ220ปลอกนะครับความยาวของปลอกเนี่ยเท่าไหร่เราคิดเป็นวงรอบเลยนะครับผมคิดว่า 0.8 0.8 นะครับ 0.8 น้ำหนักมันรวมเท่าไหร่ครับเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับน้ำหนักรวมนะครับแล้วก็ นำตัวนี้นะครับก็คือตัวนี้ครับปุ๊บนี่คูณด้วยแล้วครับคูณด้วย 0.8 คูณด้วยปุ๊บคูณด้วยจำนวนปลอก และก็คูณด้วยน้ำหนักนะครับคูณด้วย1ก็ได้ครับเผื่ออนาคตเราทำสูตรไว้นะครับอาจจะเป็น2เส้น2ปลอกอะไรต่างๆแล้วก็คูณด้วย <coughs> ตัวนี้อีกตัว <coughs> ขอโทษนะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะได้ปุ๊บผมใส่ไปก่อน ปรับแต่งตัวเลขให้ดีนะครับนี่ก็คือความยาวของเสานะครับอันนี้ก็คือจำนวนปลอกนะครับอันนี้เป็นจำนวนชิ้นนะครับจำนวนชิ้นนะอันนี้เป็นความยาวของปลอกต่อ1ชิ้นนะครับอันนี้ก็คือผลรวมนะครับส่วนคุณจะเผื่อเท่าไหร่เป็นเรื่องคุณนะครับ ส่วนตัวนี้ต่อไปนะครับเป็นเหล็ก12ผมก็ยกเหล็ก12นี้ไป Copy นะครับ Copy วาง Copy วางเสร็จปุ๊บเหล็ก12 0.888 0.8 น้ำหนักเหล็กนะครับผมก็ Copy ตัวนี้ขึ้นมานะครับมันยาวเท่ากันนะครับมีกี่เส้นครับเนี่ยลองดูที่ว่ามีกี่เส้นเสาตัวนี้มีกี่เส้นมีทั้งหมด4ใช่ไหมครับ4เส้น4ปั๊บเอ้ย4นะครับ4ปั๊บนี่แน่4นะครับ 4เส้นเสร็จปุ๊บเรามาดูว่าไอ้ตัวเนี้ย นะครับ ผมเอาตัวนี้มาคูณกันปั๊บนี่นะคูณด้วยตัวนี้จำนวน4เส้นคูณด้วยเท่าไหร่ความยาวของเสาทั้งหมดมีเท่าไหร่มี33เมตร33เมตรคูณด้วยน้ำหนักไปนะครับคูณด้วยน้ำหนักเดี๋ยวก็เท่าไหร่37นะครับนี่ฮะ เราก็ได้น้ำหนักแล้วทั้งหมด37โลได้แค่นี้ครับจบแล้วนี่ครับเราคิดเสาต่อไปถ้าเกิดมีเสา C1 เพิ่มขึ้นมาสัก35เราแค่ใส่ตัวเลขก็จะเปลี่ยนไปนะครับนี่ครับมันก็จะได้นี่เราก็จะ แค่วิธีคิด ง่ายๆนะครับตาม ใช้สูตรง่ายๆนะครับใช้สูตรง่ายๆเราก็จะได้ ปริมาณของเหล็กเสริมคอนกรีตเสาแล้วครับนะถ้าเป็นเหล็กต่อหม้อต่อหม้อมียาวเท่าไหร่ต่อหม้อมีทั้งหมด10ต้น10ต้นนะต้นหนึ่งประมาณ1.50 เมตรก็15ใช่ไหม15แล้วก็15นะครับใส่15เข้าไป15เหล็กขนาดเดียวกันไหมครับปลอกขนาดเดียวกันแต่เพิ่มเหล็กมาทั้งหมดเท่าไหร่ครับ8 dB 12ก็เป็น8ใส่8เข้าไป เนี่ยเราก็ได้แล้วครับตัวเลขก็ได้น้ำหนักรวมยาวนะครับเดี๋ยวยาว น้ำหนักรวมนะครับขอโทษทีตัวนี้ต้องมาอยู่ตรงนี้นะครับคอดลอก ตัดเลยนะครับตัดปุ๊บมาไว้นี่ครับ โทษที นี่ครับเห็นไหมมันก็เอาสูตรมาด้วยนะครับนี่ผมจะได้น้ำหนักรวมมาแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับผมที่ผมทำอยู่นะครับก็ใช้งานได้ครับใช้งานได้ลองไปเทียบดูครับลองขึ้นทีละเส้นดูแล้วคำนวณดูนะครับระยะทาบทั้งไปเผื่อเอาระยะฮุกนะสั้นถ้าก็ต่อไปในอนาคตนะครับยาวเสร็จนี้ปุ๊บปุ๊บท่านก็จะเสริมตัวนี้ก็ได้นะครับแทรกเข้าไประยะฮุกเท่าไหร่ระยะงอขอก็งอขอ งอขอสมมตินะ งอ ขออะไรเงี้ยงอขอท่านก็ใส่เข้าไป15เส้นอะไรเงี้ยเด็กๆปลายนะก็เป็น 12D 12D นี่ก็ไปใส่แล้วกันว่าเหล็ก 0.88 นะครับ0. ตัว12นะครับ12 12คูณ12สมมตินะลองดู กลับนะครับ จะได้ประมาณ14นะ14ก็ได้ 14.4 แล้วกันเพราะว่ามันเขียนหน่วยเมตรนะครับยาว งอขอ14 14เซนนะ14เซน 0.14 นะครับนี่งอขอ 0.15 อะไรต่างๆนะครับลองดูครับว่าไอ้ตัวนี้มันเท่าไหร่12คูณ12 14 15 เซนนะครับเพราะว่าระยะ 12D อะไรต่างๆเราไปดูนะครับข้อกำหนดของอันนี้เป็นคร่าวๆเฉยๆนะครับให้ดูเฉยๆเราก็มาบวกด้วยความยาว ความยาวก็อาจจะ ดูนะครับว่าตัวนี้ มาบวกด้วยตัวนี้ความยาวตัวนี้ก็จะเปลี่ยนไปนะครับจาก33เมตรเนี่ยความยาวนะก็จะบวกด้วยตัวนี้เข้าไปอีก 0.14 ก็บวกไปอีกนะครับ ทั้งหมดความยาวก็จะเพิ่มไปเท่าไหร่ครับตัวนี้คูณด้วยเท่าไหร่ต้องไปคิดเอานะครับว่างอขอ14เนี่ยมันมีทั้งหมดกี่เส้นนะมีทั้งหมด8เส้นเห็นไหม8เส้นก็มาคูณกันปั๊บนี่เห็นไหมแล้วก็มา มาคูณกันนะครับคูณด้วย8คูณด้วย8นี่งอขอระยะงอขอเมตรกว่านะครับเห็นไหมครับงอขอที่ตีนเสานะครับวางไว้ที่ footing นะครับก็จะ อีกเมตรกว่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่อยากยุ่งยากนะครับบริเวณนี้ตรงนี้เราก็เผื่อเอานะครับเผื่อนี่ครับเผื่อระยะเผื่อเอานะครับ เนี่ยเผื่อเป็นเปอร์เซ็นต์เอานะครับลองคำนวณแล้วลองเช็คดูเอาไปต่อยอดได้นะครับนำไปเผื่อ ได้นะครับผมขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ